linglingkwong
กันแดดที่ดีที่สุดของหลิงต้อง Her Highness
เบาสบายที่สุด ปกป้องเก่งที่สุดกับครั้งแรกของเทคโนโลยี Smart UV Adapt Boost ผิวเก่ง ให้กันแดดนาน 6 ชั่วโมง ไม่ต้องทาซ้ำ ปกป้องผิว 2 ชั้นจากทั้งแดดและมลภาวะ ผ่านการทดสอบค่า SPF บนผิวคน ปกป้องผิวได้ตรงปก
กันแดดที่ทั้งเบาและเก่ง หลิงยกให้ Her Highness
ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยนะครับและนี่คือหลิงหลิงคองสวัสดีครับหลิงหลิงครับ brand ambassador คนแรกของแบรนด์ของเรา Her Highness นั่นเองสวยไหมครับ เบาเกินไปเบาเกินไปสวยไหม มันเป็นสวยแบบจึ้งแบบอึ้งเลยแต่เมื่อกี้หลิงหลิงเดินไปอาจจะสั้นเกินไป ไปใกล้ๆอีกรอบหนึ่งได้ไหมคนฝั่งนู้นจะได้เห็น pose ให้ดูอีกรอบหนึ่งมาเลยฝั่งนี้เริ่ม
ด้วยกันไหมคะด้วยกันไหมคะ
โพสเลยโพสพี่จะเปิดโอกาส1 2 3ปึ้ง
ตรงนี้เหรอคะ
บิดตัวนิดนึงบิดตัว1 2อึ้ง ถ้าเกิดออกติดเฟรมฝากแท็กด้วยนะครับ อ่ะอีกฝั่งหนึ่ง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  ฝั่งนี้กรี๊ดเลยกรี๊ดกรี๊ดเลย เสิร์ฟจ้าเสิร์ฟนี่แน่อองลบก่อนนะอองลบก่อน ฝั่งนี้ค่ะหลิงหลิงฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้เสิร์ฟฝั่งนี้ด้วยนี
อยู่ไหนอะ
่
หาพี่ไม่เจอ
มันจึงพอใจยังจ๊ะ พอใจนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่านะครับเชิญหลิงหลิงเลยจ้า
ค่ะ
โอเคอ่ะเชิญหลิงตรงกลางเลยนะครับและขอเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณแอลอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคเอามา เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันบนเวทีตรงนี้ของเราแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าสวยงามกันทุกคนเชิญหลิงหลิงนั่งเลยจ้านั่งได้ไหมเอ่ยโอเค เรียบร้อย สวยไหม สวย สวยแบบสุดๆ มากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นถามความรู้สึกหลิงหลิงก่อนละกัน รู้สึกไงบ้างครับ กับการมาเป็น brand ambassador คนแรกของ Her Highness ในวันนี้ครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากด้วยจริงๆ Her Highness เป็นแบรนด์ที่หลิงใช้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์แรก ๆ เลยที่ติดต่อหลิงมา แล้วพอเราได้คุยกันเข้าถึงคอนเซปต์ของแบรนด์ แล้วหลิงรู้สึกว่าหลงรักแบรนด์นี้มาก ใช่ แล้วก็การทำงานก็คือดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณแอลคือน่ารักมากเลย
น่ารักมากๆเลย
ค่ะ
นะครับอ่ะถามคุณแอลบ้างดีกว่า มีขั้นตอนที่มาที่ไปอย่างไร ตัดสินใจยังไงทำไมถึงต้องเป็นหลิงหลิงคองคนนี้ครับ
คือจริงๆก็คือแอลอะค่ะ หา brand ambassador ของ Her Highness มานานมาก คือถ้าเป็นเพื่อนแอลก็คือแอลก็จะถามตลอดใครดี
เออ
โดยเฉพาะว่าถ้าจะเป็นคนแรกด้วยอะค่ะพี่อ๋องหรือน้องหลิงคือสำคัญมากๆอะเพราะว่าถ้าคนคนนี้จะ
ครับ อืม
represent ความเป็นแบรนด์ของเรา
ใช
เขาจะต้องถูกต้องนะเรื่องความสวยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าน้องหลิงไม่มีที่ติ
่ ครับ ยืนหนึ่งอยู่แล้ว
แต่จริงๆเราก็มองมากกว่านั้นนะคะ personality ของ
ครับ
Her Highness จริงๆ มีอยู่ 3 ข้อนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของความ genuine เป็นคนที่แบบมีความจริงใจนะคะเพราะว่าอย่างแบรนด์เราเองเนี่ยเราก็จริงใจกับทุกสารสกัดส่วนผสมนะคะ
อืม
ใส่ใน effective dose อันที่ 2 เป็นคนฉลาด smart นะคะ เพราะ skin care เราก็เกี่ยวกับ efficacy ประสิทธิภาพที่ได้ผลสูงนะคะ อันที่ 3 เป็นคนที่มี attitude ที่ดีอะค่ะ optimistic happy มีความแบบสนุกกับการใช้ชีวิตนะคะ
ครับ อืม ครับ
และน้องหลิงก็คือ check the box ทุกข้อ
ทุกข้อเลย
คืออันนี้คือจะบอกว่าจริงๆ ตอนนั้นเราก็รู้จักน้องหลิงอยู่แล้วนะคะ ได้ดูละคร แต่แอลก็ถึงขั้นขอดูตัว
ไปแอบดูตัวกันมาก่อนด้วยเหรอ
ไม่ นัดดูตัว
ยังไงอะ
ก็ไปที่ช่อง3แล้วก็ request เลยว่าจะต้องมีเขามาด้วย
ครับ
เพราะว่าอยากจะดูว่าตัวตนจริง ๆ ของเขาอ่ะ
เออ
เป็นยังไง
ครับ
แล้วคืออย่างที่จริง ๆ เคยมีน้องสัมภาษณ์ออกไป
อันนี้ไงเราขึ้นภาพเลยนะ ยืนยันว่านี่ไปดูตัวกันมาจริงๆครับ
เราจีบกันมานานแล้วจริงๆ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะก็พอไปดูปุ๊บคือแอลจำได้ว่าแอลเดินออกจากลิฟต์พอ
อืม
bye bye ปุ๊บแอลก็หันไปบอก partner แอลซึ่งคุณจิมกับจุนแจ๊บนะคะบอกว่าคนนี้แหละรักแรกพบ
ครับ ครับ ใช่เลย นี
ใช่เลย
่
this is the one ถ้าจะมีbrand am คนแรก it must be her
ต้องคนนี้นี่แหละหลิงหลิงคองติ๊กถูกทุกข้อเลยจริงๆนะครับ
นี่คนนี้ ใช่ค่ะ ติ๊กถูกถูกข้อคือสวยจังทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ
ครับ ทีนี้ครับมีหนึ่งสิ่งที่แบรนด์เนี้ยสื่อสารมาตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่เปิดตัวหลิงหลิงเลยก็คือ Let empower your skin to embrace the sun together เล่าให้ฟังหน่อยมันสำคัญยังไงครับกับเรื่องนี้ครับ
คืออย่างที่บอกค่ะ HerHyness เชื่อในเรื่องของผิวที่แข็งแรง ความงามที่ยั่งยืนนะคะ เรา believe ในกลไกการทำงานของผิว
ครับ
เรารู้ว่าแบบร่างกายเรามัน amazing มาก ๆ ไม่ว่าจะแบบมีปัญหามันก็จะซ่อมแซมเนาะ
อืม
คราวนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นจริงๆ สกินแคร์ของ Her Highness เองทุกตัวเนี่ย จะไม่ใช่แค่เติมสารสกัดเข้าไป
ครับ
แต่ว่าจะไปเป็นการ activate หรือ boost กลไกการทำงานต่างๆของผิวให้ดีขึ้น
อืม อ่า
และในกันแดดสูตรใหม่นี้ก็มีเช่นกันนะคะซึ่งเป็นการ
ครับ ครับ
boost ทำให้ผิวเนี่ยปกป้องตัวเองจากแสงแดดได้เอง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันต่อไปว่ามันเป็นยังไงใช่
มาเจาะลึกเรื่องนี้กันเนาะ ครับผมเรียกได้ว่าดังนั้นเนี่ยมันคือพัฒนากันมาอย่างดีแล้วสำหรับทุกๆ
ใช่
Product นั่นเอง เมื่อสักครู่นี้ครับก่อนเปิดตัวหลิงหลิงเราจะได้เห็น TVC เป็นภาพยนตร์โฆษณากันไปเนาะนะเป็นยังไงอยากถามความรู้สึกทั้งคู่เลยถามหลิงหลิงก่อนแล้วกันเป็นยังไงบ้างการถ่ายทำได้ข่าวว่าสนุกกันมากด้วย
สนุกมากค่ะ เพราะว่าเป็นบอกได้ไหมว่าครั้งแรกที่เป็นโฆษณา 3D ที่หลิงได้ทำ
ครับ
ได้
อ่า
กับ Her Highness แล้วแบบมันสนุกอะเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็อยากเห็นแล้ว
อ่า
จริงๆก็แอบบอกได้เหมือนกันว่าตั้งแต่วันที่
ครับ
16 พฤษภาคมนี้
ครับ
ก็เตรียมเจอน้องหลิงหลิงได้ทั่วกรุงเทพเลยนะคะ
เนี่ย
โอ้ยก็ฝากด้วยนะเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟหมดเสิร์ฟหมด
เสิร์ฟนะเสิร์ฟคุณแอลเสิร์ฟเสิร์ฟเลย
คือใครเห็นสถานีไหน ถนนไหน
ครับ
ซอยไหนก็คือแชะมาแล้วบอกได้เลยว่าเป็นงานโฆษณาที่น้องหลิงหลิงไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนค่ะ
อืม โอ้โหพูดขนาดนี้แล้วเราก็อยากเห็นนะว่าบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำของโฆษณาตัวนี้เป็นยังไงไปดูกันไหมครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
วันนี้นะคะหลิงก็มาทำงานกับ Her Highness ค่ะ Action เป็น brand ambassador ของ Her Highness นะคะ เย้ ดีใจมากเพราะว่าหลิงเป็นผู้ใช้จริง พอเขาติดต่อมาละหลิงก็รีบรับเลยใช้3ปั๊มพอทาปุ๊บก็คือไม่มีสีเลยบางเบามากนี่นวดแป๊บเดียวซึมเลย เป็น UV Adapt นะคะ พอทาไปผิวก็จะกันแดดได้อีกยาวนานถึง 6 ชั่วโมงนะคะ รีบไปซื้อกันนะคะ หาซื้อกันได้ง่ายๆ กันแดด Her Highness ค่ะ
นี่น่ารักไหมจ๊ะน่ารักมากๆเลยนะครับเรียกว่าดูกันเนี้ยโอ้โหสวยงามมากๆคุณแอลเสริมอะไรหน่อยไหมครับกับบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้
คือ อยากจะเล่าให้ฟังว่าน้องหลิงอะค่ะ คือนอกจากที่จะสวยทุกมิติทุกมุม
จ้ะ
ซึ่งทำให้การถ่ายทำทุกอย่างเป็นไปได้ง่ายแล้วเนี่ย
เออ
เป็นคนที่กันเองมากๆ
ครับ
คือเล่นกับลูกแอลตลอด ลูกสาว4 ขวบเป่าลูกโป่ง
<laughs> ครับ
เล่นอะไรกันก็ไม่รู้มุ้งมิ้งนะคะ
เออ จ้ะ
ที่สำคัญเป็นคน professional มาก
ครับ
คือ brief แป๊บเดียวทำได้เลยได้เลย
ได้เลย
เพราะฉะนั้นเป็นการทำงานที่สบาย ชิล
เออ
ง่าย รู้สึกแบบได้แล้วไหมคะ ได้ค่ะ ก็คือเป็นคนที่สวยจากภายในสู่ภายนอกจริงๆค่ะ
ครับ บอกมาเลยเดี๋ยวหลิงหลิงจัดให้แน่นอน
จัดอะไรคะ
feel นั้นก็คือตอนถ่ายไงอยากได้อะไรบอกหลิงเดี๋ยวหลิงจัดออกมาผ่านโฆษณาอย่างแน่นอนเลย
เออ เขาทำได้ทุกอย่างจริงๆเป็นคนฉลาด
ถูกมานะครับเมื่อกี้นี้เนี่ยถ้าเกิดดูในเบื้องหลังนะครับจะเห็นว่าหลิงหลิงเนี่ยได้มีการสอนทาครีมกันแดดด้วย
อ๋อใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากให้หลิงหลิงสอนให้ดูอีกครั้งหนึ่งได้ไหมว่าการทากันแดดที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องเป็นแบบไหน
ได้ค่ะ จริงๆปกติ โทษนะคะ
อ่ะพี่อ๋องถือไมโครโฟนให้จ้ะ
ขอขอ ขอบคุณค่ะ
ครับ
จริงๆปกติเราจะทาสองข้อนิ้วใช่ไหมคะ
เออ
แต่ว่าของ Her Highness เขาออกแบบมาแบบดีมากแล้ว
จ้ะ
ก็คือเขาคำนวณให้แล้ว ก็คือสามปั๊ม
1 2 3แบบนี้
อย่างนี้เลยต้องสามปั๊มทั่วหน้านะคะ
ครับ
ก็จะพอดี
ก็ทาได้เลย
นี่ทาได้เลยค่ะ
หุยแต่เนื้อดูบางเบามากๆนะคุณแอล
แล้ว บางเบาบางเบามากๆค่ะแล้วหลิงชอบทาเสร็จแล้ว
ครับ
ตัวนี้ทาเสร็จแล้วไม่เหนอะนะคะ แล้วก็เราก็แห้งไปเลย แล้วก็ไม่รบกวนเมคอัพด้วย
เนี่ยดูสิเห็นไหมเห็นไหม
ทุกตัวเลยไม่เหนอะ ใช
คือป่กติเนี่ยเราถูกสอนมาว่าเราต้องทากันแดด2ข้อนิ้วแต่บางคนก็งง
ใช่
อืม
ข้อนิ้วมันต้องกะยังไง
ใช่ข้อนิ้วไหน
มันต้องข้อนิ้วไหนถูกไหม
เออใช่
หมดปัญหาจ้ะ Her Highness บอกเลยซื้อไปจาก Her Highness Sunscreen 3 ปั๊มจบ
ถูกง่ายมาก
แค่นี้ ง่ายเลย
ค่ะใช่สามปั๊มนะคะ
ซึมแล้ว
หรือว่ามากกว่าสามก็ได้นะ <laughs> ถ้ากลัวมากทาคอด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือ3ปั๊มเพียงพอเนาะคุณแอลเนาะ
สำหรับใบหน้านะคะ
สามปั๊มคือพอดีเลย
สำหรับใบหน้า
ใช่แต่ว่าถ้าคอด้วยก็ต้องเพิ่มไปอีกค่ะ
ใช่
ครับผมนะครับซึ่งกันแดดของเรา Her Highness เนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ตัวเดียวคุณแอลทำทั้งทีทำแบบจึ้งเลยมีถึง3ตัวด้วยกันเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งครับมีอะไรกันบ้าง
ได้เลยค่ะ จริงๆก็มีอยู่ทั้งหมด 3 สูตรนะคะ
ครับ
ก็เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ต้องมี PowerPoint ขึ้นให้นิดนึง แต่ว่าพูด
อ่ะเดี๋ยวออกเล่าให้ฟังก่อนแต่ละสูตรชื่ออะไรบ้างนะครับอันแรกครับ
ได้ค่ะ
Her Highness UV Adapt Hya Water Sunscreen SPF 50 บวก PA บวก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 นะครับตัวที่2ครับ Her Highness Hya Plus Water Sunscreen SPF 50 บวก PA บวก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 และ Her Highness Hexapeptide Anti-Aging Super Dry Touch Sunscreen SPF 50 บวก PA บวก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 
ก็คือเราทำมาตอบโจทย์คนทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ
ทุกไลฟ์สไตล์เลยครับ
ใช่จริงๆ คือถ้าจะมองจากทางซ้ายไปทางขวา ทางซ้ายก็จะแบบเป็นสูตรที่แบบ
จ้ะ
outdoor sport สุดๆ
ครับ
นะคะ ไปทางขวาสุดก็จะเป็นสูตรที่แบบชิลๆ indoor หน่อยนะคะ
ครับ
ทางซ้ายก็จะเป็นสูตร Hexapeptide เป็นสูตรสปอร์ตกันน้ำขั้นสุด
ครับ
ปกป้องลึกถึง Ultra Long UVA นะคะ
จ้ะ
สูตรตรงกลางก็จะเป็นสูตรที่น้องหลิงหลิงถืออยู่นะคะ
ครับ
ใช้สำหรับทุกวันนะคะ UV Adapt Water Sunscreen นะคะ ส่วนสูตรขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นกันแดด Her Highness สีชมพูที่ทุกคนรู้จักกัน
ครับ
ที่โด่งดังเป็นเนื้อน้ำเบามาก
โด่งดังนะ
แต่ครั้งนี้เราก็อัปเกรดเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ก็เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ค่อยชอบทากันแดดอะชอบกันแดดที่เบาสบายรู้สึกไม่เหนียวเหนอะหน้านะคะ
ครับ อือหือ
ก็จัดไปได้เลยค่ะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันได้เลยค่ะ
ถามหลิงหลิงดีกว่าในฐานะ
ค่ะ
user ใช้จริงมาทั้ง 3 สูตรแล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยแต่ละสูตรชอบยังไงบ้างจ๊ะ
แรกๆก็จะมีแค่สูตรเดียวก็คือตัวสีชมพูค่ะที่
จ้ะ
for daily use อันนั้นคือหลิงใช้มาตั้งแต่แรกเลย3ปั๊มนะคะแล้วพอเขาพัฒนาสูตรขึ้นมาคือหลิงเป็นคนที่มีกิจกรรม
อ่าฮะ ครับ
outdoor ตลอดค่ะไม่ว่าจะออกกำลังกายอะไรใดๆก็คือเจอแสงแดดตลอดก็ขึ้นอยู่กับแต่ละวันถ้าบางวันที่แบบอาจจะเดินห้างชิลๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นตัวแรก
ครับ ใช่
ที่เป็นหลอดสีชมพูนะคะใช่ทาได้ทุกวันเลยหลิงว่าแค่นั้นก็คือเพียงพอกับ
ครับ อืม
daily use แล้วส่วนบางวันที่ออกไปถ่ายละครถ่ายโฆษณาอะไรต่างๆเราก็อาจจะต้องการกันแดดที่กันเหงื่อ
เออ ครับ อ่า
มากขึ้น
ครับ
ใช่ก็จะใช้ตัวนี้ที่หลิงถืออยู่เลยค่ะ
อืม
ใช่ตัวนี้จะช่วยแบบกันเหงื่อแล้วก็ให้เราแบบผิวเราปกป้องแสงแดดด้วยตัวเอง
ครับ ครับ อ่า ครับ
ใช่ส่วน ถ้าไปทะเล outdoor เราอาจจะมีสูตรสีส้มที่กันน้ำ
สูตรสีส้ม
อ่า
ซึ่งตัวนี้คือไม่อันตรายต่อปะการังด้วย
อุ้ย
ใช
เอาไปดำ
ดีจังเลย
่
น้ำได้เลยก็คือดี
ครับ
ที่รู้ละเอียด
มาก
รักสิ่ง
มาก
พอ
แวดล้อม
จริง
เราละใช่
ด้วยนะครับแบรนด์ Her Highness เนี่ยเองดังนั้นเนี่ย
สุดยอด ค่ะ
ทั้ง 3 สูตรนี้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเราจะมีทั้ง 3 สูตรเลยก็ได้ไม่ติดเลยเพราะว่าแต่ละวันเราก็ออกไปทำ
ไม่ติด
activity ที่ไม่เหมือนกันเนาะคุณแอลเนาะ
จริงซึ่งจริงๆก็คือควรจะเลือกกันแดดที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในวันนั้นจริงๆนะใช่
ใช่ใช่ใช่ นะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ครับคุณแอลพูดมาเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการพัฒนาสูตรแล้วก็เทคโนโลยีที่เจาะลึกไปตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
Smart UV Adapt ซึ่งเป็นการปฏิวัติวงการของครีมกันแดดเลยปฏิวัติยังไงคุณแอลจ๋า
ค่ะ โอเค งั้นอาจจะถามทุกคนเลยว่าในนี้มีใครรู้ไหมคะว่าเราควรจะทาครีมกันแดดทุก2ชั่วโมง
ครับ
ใครรู้ยกมือ จริงเหรอไม่รู้เหรอ
รู้ไหมจ๊ะรู้กันไหม
รู้ไหม
อ่ะยังอ่องรู้อ่องรู้แต่ในทฤษฎีนะ
โอเค ใช่เพราะอะไรรู้ไหมคุณอ๋อง
อืม
เพราะว่า UV filter เนี่ย
ครับ
มันไม่ได้อยู่ติดกับเราตลอดเวลา มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลย
เออ
ไม่ว่าจะเป็นการทา เราทายังไง
อือหือ
เราทาเยอะแค่ไหน เรารอให้กันแดดเซ็ตตัวไหม วันนั้นเราไปเจอแดดเจอลมหรือเปล่า UV filter ที่เป็นตัวที่เราทาอยู่บนผิวเนี่ยมันสามารถหลุดได้ง่าย
ครับ อ่าฮะ
นั่นคือสาเหตุที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะทากันแดดซ้ำทุก2ชั่วโมง แต่ถามหน่อยในนี้
อืม
มีใคร ทากันแดดซ้ำทุก2ชั่วโมงไหม
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ม
หลิงีทำไม่ได้เอ้ย
อ๋อ มันคนนั้น
มีบ้างมีบางท่าน
จริงเหรอโอเคอันนี้เขาพิเศษค่ะเขาเป็นคนพิเศษอาจจะมีคนเดียวนะคะน้อยมาก
เป็นคนพิเศษ เออ อะแต่อย่างอ๋องอย่างเงี้ย ก็อาจจะเติมระหว่างวันมากสุดก็ทีเดียว
พี่อ๋องสำหรับผู้หญิงอะค่ะ
เออ
มันยากอันนี้ต้องถามมนุษย์ผู้หญิงทุกคนนะคะว่าคือเราแต่งหน้า
ครับ
เราแต่งหน้า
จ้ะ
แล้วเราออกไปทำกิจกรรมอะไรแล้วใครจะ
ด้วย
อืม
มาทาซ้ำใช่ไหมคะ
ครับ
คราวนี้เนี่ยด้วยความที่เรามีpain point เรื่องนี้ว่าเรารู้ว่าเอ้ยคนส่วนใหญ่อะไม่สามารถที่จะทาซ้ำได้ แล้วเราจะช่วยให้การปกป้องผิวจากแสงแดดทำให้ยาวนานขึ้นได้อย่างไร
อ่า
นะคะ นั่นคือเป็นสาเหตุที่เรามานั่งดูว่าเอ๊ะแล้วกลไกของผิวเราเองอะมันมีกลไกที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดไหม
ครับ
ซึ่ง
ครับ
มันมี
นี่แน่
แน่ร่างกายของเราจริงๆ มี self protection mechanism จาก
ครับ
UV อยู่แล้วนะคะ
อือหือ
นั่นคือสาเหตุที่ทำไมเคยสังเกตไหม ลูกเด็กเพื่อนบางคนเจอแดด reaction กับแดดมันต่างกันอะบางคนดำง่าย
อืม
บางคนดำน้อยกว่า
อ่าถูกต้อง
เพราะว่าเรามี self protection mechanism กับการ
ครับ
react ต่อแสงแดดไม่เหมือนกันนะคะ
อือหือ ครับ
ซึ่งเราก็มาค้นพบได้ว่าจริงๆ ร่างกายเราเนี่ยมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า urolithin A
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็น antioxidant เป็นสารที่ช่วย antioxidant นะคะ ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด แต่สารเนี้ยเราไม่สามารถที่จะเติมเข้าไปในสกินแคร์ได้เพราะจริงๆ
อืม
แล้วเนี่ยทาง FDA ไทยเนี่ยไม่อนุญาตนะคะ
ยังไม่อนุญาตครับ
ใช่เราก็เลยต้องกลับมาคิดว่า แล้วเราจะทำยังไงให้ร่างกายผลิตสารนี้ขึ้นได้ด้วยตัวเอง
อ๋อ
จริงมันทำได้อยู่แล้วนะ
ครับ
แต่เราต้องไปช่วย boost หรือไป reactivate กลไกนี้นะคะซึ่ง
อ่า ครับ
HerHyness เองเนี่ยก็ได้ทำโดยการเติมแบคทีเรียดีเข้าไปในผิว เติมอาหารของแบคทีเรียเพื่อให้ผลิตออกมาเป็น urolithin A ซึ่งก็เลยเกิดเป็นกันแดด UV Adapt เนี่ยแหละ แต่งงใช่ไหมงงใช่ไหม
คุณแอลมันปฏิวัติวงการจริงๆ
มากคือเราไม่ได้จะมาดูแค่เรื่อง UV filter ไง แต่เราจะทำยังไงให้ผิวเก่งขึ้นมา
ถูกต้อง
อาจจะขอชื่อให้ทุกคนไปดู VTR ดูซิว่าจะเข้าใจมากขึ้นไหม
เอายินดีครับ โอเคเชิญชมครับ
How does Her Highness Smart UV Adapt technology work? Exposure to UV light activates probiotics to protect our skin. Smart UV Adapt technology, enriched with probiotics and prebiotics, enhances this self-protection mechanism, providing the skin with beneficial bacteria and nutrients. These probiotics consume prebiotics and release postbiotics, specifically urolithin A, which helps reduce UV damage, fight skin aging, and soothe sunburn, irritated skin. Her Highness, number one clean beauty.
นี่
ปรบมือครับทุกคนเราต้องปรบมือดังๆให้กับ Her Highness เลย เอาจริงๆถ้าถามอ่องนะไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ แต่ Her Highness จะทำ
ใช่
ปฏิวัติวงการ sunscreen เลยทีเดียว
คืออย่างที่บอกค่ะ เราเชื่อในกลไกการทำงานของผิวนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้มามองแค่ว่าเอ๊ะเราจะเติม UV filter ตัวไหน เราจะเติม active ingredient อะไรเข้าไปเพิ่ม แต่เรามาดูว่าเฮ้ยทำยังไงให้กลไกการทำงานของผิวที่จริงๆเราทุกคนมีอยู่แล้วอะทำได้ดีขึ้นนะคะ
ครับ
ก็เลยก่อให้เกิดเป็นนี่แหละ UV Adapt Hya Water Sunscreen SPF 50บวก
ครับ
PA 4บวกกันแดดอัจฉริยะที่สามารถ boost กลไกการปกป้องผิวจากแสงแดดได้ด้วยตัวเองค่ะ
ทีนี้ครับเมื่อกี้นี้เนี่ยอ่ะโอเคเราได้ดูไปแล้วว่าเทคโนโลยีตรงนี้มันปฏิวัติวงการกันแดดอย่างไร ตัวกันแดดที่เป็น signature เลยก็คือเนื้อน้ำสีชมพู
ค่ะ
ตอนนี้ก็พัฒนาสูตรใหม่ขึ้นมาด้วย
ใช่
น้องเก่งขึ้นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวจะภาพไปให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งนะ
โอเค
ก็คือน้องเก่งขึ้นมาอย่างไร
เก่งได้ยังไงตอนนี้เราอยากรู้มากๆ
ไม่อยู่ตรงนี้ขอโทษแต่ว่าสิ่งที่เก่งขึ้นมานะคะ แน่นอนเราเพิ่มในเรื่องของ anti pollution
ครับ
หรือว่า PM นะคะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คงจะไม่ออกไปจากตัวเรานะคะ อันที่สองเนี่ยเราเติม Nanotech Melatonin นะคะ
ครับ
ซึ่งเป็น antioxidant ชั้นเยี่ยมเหมือนกันนะคะ ซึ่งมาช่วยในเรื่องของป้องกันผิวแก่ก่อนวัย
อุ๊ย
ซึ่งเราไม่ได้เติมเมลาโทนินธรรมดาด้วยนะเป็น
ครับ
Nanotech ด้วย เพราะว่าเมลาโทนินเนี่ยจริงๆสามารถที่จะย่อยสลายได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถทำให้มันซึมลงไปลึกได้เนี่ย
อือหือ
มันก็มีประโยชน์นะคะ ซึ่งนวัตกรรมนี้ก็จะช่วยทำให้ซึมได้ลึกกว่าถึง 8 เท่า แล้วก็ตรงจุดค่ะ เพื่อให้ออกประสิทธิภาพได้สูงสุดค่ะ
นี่นะครับเรียกว่าเสิร์ฟเลยคุณแอลเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟอีกนะดังนั้นเนี่ยเอาใจแฟนคลับ Her Highness สุดๆเลยนะครับออกมามาตรฐานสูงขนาดนี้ทุกคนต้อง love แน่นอนอีกหนึ่งตัวที่บอกเลยว่าแค่ฟังชื่อก็กรี๊ดแล้วทุกคนตั้งใจฟังนะ กันแดด กันน้ำแล้วก็กันแก่ คุณแอล ยังไงฟังชื่อเราปลื้มมากโดยเฉพาะคำว่ากันแก่ใน happy เหลือเกิน Hexapeptide Anti-Aging Super Dry Touch กันแดดกันน้ำกันแก่
เออเนาะชื่อมันนะใช่ไหม
สุดๆ
ก็คืออันนี้ก็คือเป็นสูตรนี้นะคะ ที่บอกเป็นสูตร outdoor สูตร sport
ก็คือสีส้มเนาะครับ
ใช่ จริงๆแล้วกันแดดมันกันแก่ได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันช่วยปกป้องผิวจาก UVA ใช่ป่ะคะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นการปกป้องผิวจาก Ultra Long UVA ซึ่งเป็น UVA ที่ทำลายผิวได้ลึกที่สุด แต่
ครับ
มันไม่ได้มีอยู่แค่นั้นนะคะ มันมีเทคโนโลยีของ miRNA ซึ่งเจ้า miRNA เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไปทำลายสเต็มเซลล์นะคะทำให้ผิวเราแก่ก่อนวัยนั่นแหละ
อืม ครับ
แต่ตัวนี้มันไปควบคุมการทำงานของ mRNA ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะลดอายุผิว 17 ปีใน 56 วัน
Happy
นั่นแหละ
I love เลย
แต่ว่าสิ่งที่อยากจะย้ำเน้นด้วยเหมือนกันก็คือว่า
ครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องประสิทธิภาพของกันแดด Her Highness นะคะ เพราะว่าทุกสูตรผ่านการทดสอบทั้ง in vitro บนหลอดทดลอง แล้วก็ in vivo บนผิวคนนะคะว่าได้
ครับ
SPF 50 บวก PA 4 บวกตรงปกแน่นอนค่ะ
เรียกว่าตั้งใจมากๆเลยนะครับปรบมือให้คุณแอลดังๆหน่อยหนึ่งนะครับ เรียกว่าพิถีพิถันกับทุกสูตรเลยจริง ๆ นะครับ ก่อนคุณแอลจะลงไป มีอะไรอยากฝากถึงแฟน ๆ ของ Her Highness บ้างครับคุณแอลครับ
วันนี้จริงๆก็คือขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่พร้อมใจกันมานะคะ ก็อยากจะแน่นอนฝาก brand ambassador คนแรกนะคะ น้องหลิงหลิงไว้ในอ้อมใจของทุกคนซึ่งมั่นใจว่ามีอยู่แล้วนะคะ แต่นอกเหนือไปจากนั้นก็อยากจะฝากกันแดด Her Highness ไว้ในอ้อมใจของทุกคนจริงๆนะคะ เพราะว่าพวกเราทุกคนก็ตั้งใจมากตั้งแต่การพัฒนาสูตรคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับการปกป้องผิวจาก UV ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยที่อ่อนโยนแล้วก็ไม่แพ้ไม่ทำร้ายผิวค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะก็ดีจริงๆดีใจมากๆที่ทุกคนให้การสนับสนุนต้อนรับเป็นอย่างดีมาก นี่คือสาเหตุที่ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภานะคะ เราก็พร้อมเสิร์ฟน้องหลิงหลิง ให้ทุกคนได้เจอหลิงหลิงทุกที่นะคะ ในกรุงเทพค่ะ ยังไงก็ขอฝากแชะ snap มาแชร์กันด้วยนะคะ ว่าเจอน้องหลิงหลิงที่ไหนกันบ้างนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
และนี่คือนะครับ Her Highness Empower Your Skin Embrace the Sun ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารสาวสวยของเรา คุณแอลด้วยนะครับ ขอบคุณคุณแอลครับ เดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนได้เลยนะจ๊ะ ลิงลิงเดี๋ยวเราเดี๋ยวมา step ด้านล่างหน่อยนึงดีกว่า เป็นไง คุณกัปตันเป็นไงครับวันนี้ ฟังคุณแอลเล่าไปคุณเฟย์จึ้งเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีแขกมาร่วมงานเรามากมายแอนนาเสือเป็นไงจ๊ะ ต้องหยิบเลยไหม กันแดดหยิบเลยไหม ถูกไหมโยเกิร์ต happy มาก ๆ เลยนะครับ เอาล่ะ วันนี้นะครับงานของเราก็สนุกสนาน จริง ๆ ถามหลิงหลิงก่อนเลยว่าใช้
ค่ะ
Her Highness แบบที่คือก่อนจะมาเป็นก็ใช้แบบที่มีjourney มาอยู่แล้วถูกไหมเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ
เส้นทางเป็นยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะคือเพื่อนอ่ะมาเที่ยวที่ไทย
ครับ
แล้วเขาถามหาแบรนด์นี้
เออ
ซึ่งตอนนั้นหลิงก็ยังไม่รู้นะหลิงก็พาเขาไปซื้อ
ครับ อือหือ
ใช่แล้วพอเจอแล้วมันดูน่าใช้
จ้ะ
หลิงก็ใช้ทั้งแมสแล้วก็ใช้ทั้งกันแดดเลยทั้งคู่เลย
จริง อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้เขาใส่ใจจริงๆกับผลที่ออกมาแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็น
ครับ อืม
clean beauty แล้วหลิงก็ใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันไม่แพ้เพราะว่าหลิงเป็นคนที่แพ้ง่าย
ครับ อืม
พอเขาติดต่อมาก็เลยรู้สึกว่าได้ฟังคอนเซปต์ได้ฟังสิ่งที่เขาอยากทำมอบให้กับลูกค้าหลิงก็เลยรู้สึกว่าเจ้านี้แหละไม่ว่า
ใช่แล้วล่ะ
ใช่คือไม่ว่านานเท่าไหร่หลิงก็รอ
อืม
ต้องแบบรอให้เขาเสร็จแล้วเราก็ถ่ายเป็น
ครับ
brand am ของ Her Highness ซึ่งใช้ดีมากจริงๆ
ครับ
มันทำให้หลิงแบบไม่ได้กลัวการออกไปใช้ชีวิต outdoor เลย
อืม ใช่
ใช่ มันไม่ควรเป็นแบบว่าเออ
เราไม่ต้องมานั่งกังวลเนาะ
แดด ใช่แดดไม่ควรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราแบบกลัวออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม นะครับ
มั่นใจได้เลยค่ะ
นี่แน่นะครับ ดังนั้นเป็น brand am แบบนี้มีเส้นทางกันไปอย่างยาวนาน อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยกับ Her Highness นั่นเองนะครับ